าว เดี๋ยวนะไม่ได้สนใจ
ไม่ได้สนใจว่าพระเจ้ามีจริง หรือไม่มีจริง
เพราะ เพราะเพราะเหมือนพี่พี่อาร์ตไหมประมาณนั้นไหมเพราะว่าเรามีเหตุผลทางด้านพุทธศาสนาแล้วประมาณนี้ไหม
อืมอืมใช่ใช่
<laughs> ที่ผมผมต้องมานั่งอธิบายด้วย อ่าโอเคโอเค ไปแค่นี้เนาะไปต่อที่พี่เดย์ไหมพี่เดย์ยังไงดีครับ แล้วจะได้ต่อที่พี่ป๊อก
มันจะมีหลักฐานไม่ไม่พอกับไม่สนใจใช่ไหมครับอันเนี้ย
อ่าสามารถตอบทั้งสองได้หรือตอบว่าเอ้ยเราเราโน้มเอียงไปทางไหน
อา เอาผมยกตัวอย่างหลักฐานหลักฐานไม่เพียงพอแล้วกันอันเนี้ยแต่ว่า มันจะมีอยู่สามกลุ่มนะฮะจะมีกลุ่มหนึ่งใช่ไหมกลุ่มหนึ่งอ่ะพิสูจน์หลักฐาน ค้นหาหลักฐาน ว่าพระเจ้ามีอยู่ไหมใช่ไหมครับอีกกลุ่มหนึ่งไม่มีศาสนา แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นเทียดอย่างเราไงใช่ไหมครับ ไอ้กลุ่มก็จะมีกลุ่มเดียวนะฮะที่จะค้นหาเนี่ยแหละครับกลุ่มเนี้ยถ้าเกิดอ่าค้นหาเจอ หรือว่ามีหลักฐานอะไรเงี้ยฮะมีสัจธรรมอะไรที่มันแบบ จับต้องได้เชื่อถือได้อะไรเงี้ยกลุ่มเนี้ยอาจจะมันแนวโน้มกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามก็ได้นะครับเนี่ย เออถ้าหลักฐานมันโอเคอะไรเงี้ย อาจจะเป็นไปได้ฮะ อาจจะแนวโน้มได้เงี้ยถ้าหลักฐานมันโอเคผมก็ไม่ได้ละทิ้งนะฮะไม่ได้สนใจแต่ก็ไม่ได้ละทิ้งอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ยังหวังลึกๆอยู่ว่าว่ามันน่าจะมีนะขอให้มันมีแล้วกันอะไรเงี้ยครับ
อืมผมสรุปก็คือพี่เดย์เนี่ยมองว่า เราไม่เชื่อเนื่องจากหลักฐานไม่พอซึ่งเชื่อมโยงกับคนอื่นด้วย ซึ่งคนอื่นในสังคมเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยเชื่อไม่ได้หาหลักฐานให้เราเห็นก็ไม่ได้ด้วยประมาณนี้ไหมอันนี้สรุปถูกไหม
ถ้าหาหลักฐานที่มันชัดเจนน่ะเป็นประจักษ์เงี้ยอาจจะ เชื่อครับ
อ่าก็ใช่ไหมใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยยังไม่เชื่อเพราะ ทั้งเราเองแล้วก็ผู้อื่นในสังคมเนี่ยหามาให้เราไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ถูกต้องไหม
ไม่รู้ ถูกต้องครับพี่ดวง
มีมีต่อไหมครับมีต่อไหม